ไปภูเก็ตแหม เกตบีก็ เอาซะลึกสุดเลย อันนี้อยู่ที่สุวรรณภูมินะคะ จะบอกว่าคนร้อนว้าย บิกินี่สวยอะ สวยอะ ราคาเท่าไหร่วะ แหมเครื่องจะขึ้นอยู่แล้วยังมาดูราคาราคากูขอดูหน่อย ไม่เห็นป้ายราคากูไม่ไป ดูนะฝรั่งไม่มีมารยาทมาก การดูอยู่แม่งดึงไปเลย อีดอก อีดอก แม่งโคตรไร้มารยาทเลยคนจีน เหี้ย คือคนกำลังดูอยู่อะ แล้วแบบมารยาทมีไหมเนี่ย โคตรเบื่อเลยว่าชีวิตไม่เจอคนแบบนี้โคตรบ่อย รถเข็นอยู่ตรงไหนกันวะ <laughs> คือของ เขาเยอะมากเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้ว อ๋อ B9 เลี้ยวซ้ายข้างหน้าละมั้งเนี่ย สงสัยต้องเดินลงข้างล่าง แล้วก็ สงสัยต้องเดินข้างล่างแล้วก็ ขึ้นเครื่องมั้ง ไปงานนะคะวันที่19เอ้ยวันที่19นี้มีงานที่ภูเก็ต25นี้ตือก็จัดงานประชุม แล้วตือจะได้จัดงานคอนเสิร์ตใหญ่ๆแล้ว ในชีวิตถ้าได้ทำนะ ชีวิตจะรอดไปหลายปีมากเลย เฮ้ยเราจะได้พาลูกนโมไปเที่ยวไปกินไปสะใจให้มันแบบสบายใจสักที ไปละ เราอย่าเจอกันภูเก็ต My friend my trip oh yeah.
End of the